ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว พร้อมด้วยดร.วิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ส่งมอบนวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศแบบผลิตออกซิเจนบวกลบจำนวน 140 เครื่อง เพื่อสนับสนุนภารกิจของศูนย์บริการทางการแพทย์ โรงพยาบาล และหน่วยงานส่วนหน้าที่ดูแลผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค COVID-19 โดยมีพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการ ศูนย์บริหารสถานการณ์ COVID-19 หรือสปก.สบค.เป็นผู้รับมอบ สำหรับนวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศแบบผลิตออกซิเจนบวกลบ เป็นเทคโนโลยีที่สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ พัฒนาทดสอบประสิทธิภาพขึ้น ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผ่านการสนับสนุนจากทางด้านสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โดยเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการปล่อยประจุไอออน 2 ชนิด คือออกซิเจนบวกและออกซิเจนลบ เพื่อจะไปทำปฏิกิริยากับเซลล์หรืออนุภาคต่างๆของไวรัสและแบคทีเรียในอากาศ นอกจากนี้นวัตกรรมดังกล่าวยังทำให้อากาศบริสุทธิ์สะอาดป้องกันเชื้อโรค โดยใช้เทคโนโลยี BIT ระบบโคโรนาซิสเต็ม ปล่อยโคโรนาเพื่อแยกโมเลกุลออกซิเจน ออกเป็นออกซิเจนบวกและออกซิเจนลบ ไปรวมตัวกับไอน้ำในอากาศ เกิดกลายเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และไฮดรอกไซด์ ซึ่งมีฤทธิ์ในการยับยั้งและทำลายเชื้อโรค ทำให้คุณภาพอากาศดีขึ้น